โอ้นี่ ไฟนะ โอ้ไฟกระพริบ ผ้าก็มีนี่อุปกรณ์รถยนต์นะฮะอุปกรณ์รถยนต์เอ่ยไฟโซลาร์เซลล์เดี๋ยวนี้กำลังนิยมนะติดหน้าบ้านนะไฟโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ย เสื้อเนาะผีเสื้อ นะ พัดลมเอ่ย อะไรเอ่ยจุกนี่สวยๆอย่างเงี้ย อะไรไม่รู้นะฮะ สวยๆเต็มไปหมด แต่ที่แน่ๆคือลำโพงเพียบเลยนะ ลำโพง Mixer เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย นี่นะฮะ โอ้โห นี่นะ โอ้เพลงจีนด้วย อ่ะโอ้โห เปิดเพลงจีนนะ ลองกันใหญ่เลยนะนี่ลำโพงคาราโอเกะ แล้วก็เป็นเดี๋ยวนี้มีแป้นคาราโอเกะอย่างนี้แล้วนะฮะมีลำโพงแป้นคาราโอเกะเนี่ย นี่นะ มีแป้นคาราโอเกะอย่างเงี้ยเนี่ยลองเสียงกันนะ เยอะแยะเลยนะฮะมาซื้อกันได้เลยเนี่ย ขาไม้ที่ตั้งไม้ มีเยอะนะฮะ นี่นะมีหลายร้านนะตรงนี้นะฮะโอ้ข้างในเพียบเลย นี่เนาะ ก็มาดูกันได้นะฮะ Happy New Year กันแล้วเหรอเนี่ย <laughs> นะนี่ คลองถมนะฮะคลองถม ทางเดินแถว1 ถึง 12โอ้ตรงนี้ทำสวยนะเฮ้ยตรงนี้ทำใหม่นะ เป็นทางเดินนะฮะตรงนี้ ก็จะมีลำโพงอย่างเงี้ยนะฮะเป็นไฟเพียบเลย หลายร้านนะลำโพง Party นะฮะถูกๆเนาะ ที่นี่ต่อรองราคาได้นะฮะนี่ที่เห็นเนี่ย590 บาท นี่ลำโพงเล็กๆน้อยๆมีหมดนะ แล้วก็จอคาราโอเกะก็มีนะฮะเนี่ย ที่เห็นเนี่ยนะฮะจอคาราโอเกะเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยจอคาราโอเกะเนี่ย 1,500 เองนะฮะเนี่ย เล่นซีดีเล่นอะไรได้เลยนะฮะเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย โอ้โห นี่ตะเกียงนะฮะ ไฟก็มีนะพวกไฟ LED ก็เยอะ มีที่นี่มีอุปกรณ์ขายอุปกรณ์จักรยานด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะอยู่ตรงศาลนะฮะเมื่อกี้เจอพี่คนหนึ่งเขาก็ถามผมเนาะ เจอที่โบเบนะฮะนี่ตรงนี้สวยเนาะเป็นแบบวินเทจนะฮะรุ่นเก่าเนาะ เสียงรุ่นเก่า นี่ฮะมีหลายแบบนะนุ่น มาเดินดูได้นะฮะที่นี่ คลองถมเซ็นเตอร์นะฮะคลองถมเซ็นเตอร์ตึกอาคารนะอาคารคลองถมเซ็นเตอร์ มีหมดนะฮะมีหมดผ้าอันนี้ผมอยู่ข้างนอกนะห้องโถงเองนะไม่ใช่อยู่ในซอยเดินเข้าไปซอยได้อีกนะ เข้าไปอุปกรณ์ติดหน้า รถหรืออะไรเงี้ย มีเยอะเลยนะโอ้ mix นี่นะ Mixer โอ้โหน่าสนใจเว้ย1,000 กว่าบาทเองนะฮะ นี่ นะนี่ลำโพงใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะไปหนึ่งไม่กี่ตังค์เองนะฮะขายดีเนี่ยสินค้าขายดีเนี่ย มาเดินมาลองได้นะทีวีก็มีหนูเห็นไหม โอ้เยอะ นี่นะทั้งแถบเลยนะตรงนี้จริงๆรอบนี้มีอีกนะ สายก็มีนะสายสลิง โอ้สลิงนี่เว้ย สลิงนะฮะ มีตัดเล็บยังมีเลยนะฮะตรงนี้ศาลเนาะร้านขายจักรยานจะอยู่ประมาณมุมนู้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ เนี่ยตรงนี้เป็นศาล เจ้าแม่หรือศาลอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะศาลเจ้าเนาะ ศาลเจ้า เนี่ย จะพาเดินเข้ามาตรงซอยนี้กัน พาเดินมาเรื่อยๆนะนี่โซ่ก็มีโอ้โหโซ่เพียบเลยโอ้โหเนี่ยโซ่ นะ
หลอดไฟปลั๊กไฟไม้จะยุงเฮียหานะครับไว้ได้เลยครับ
โอ้นี่ กล้องวงจรปิดนะฮะ
ไฟโซลาร์เซลล์ก็มี
โอ้ ที่นี่ลำโพงก็เยอะนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆนะอุปกรณ์ช่างเอ่ยอะไรเอ่ยเต็มไปหมดโดยเฉพาะลำโพงเนี่ยเยอะมาก โอ้โหนี่ ไมค์ก็มีนะมีทุกแบบ โอ้โหลอง นี่นะโอ้โห นี่เป็นไฟอย่างนี้เลยนะ ไฟกระพริบแป๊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 บเลยนะ สุดๆโอ้นี่ mix mix 2 channel นะฮะตัวเล็กน่ารักดีจัง mix ไมค์นะ mix ไมค์ ผ้าพรมรองรถก็ยังมีเลยนะพรมเช็ดเท้าพรมรองรถเนี่ยอุปกรณ์รถยนต์ต่างๆเนาะ ก็ รองเท้า กุญแจดิ นี่นะ นี่เนาะ โอ้โห ต้องจำล็อกไว้นะเข้าไปข้างในเนี่ยเยอะแยะไปหมดตรงนี้ อันนี้ผมเดินรอบนอกนะยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยอ่ะ นี่ไม้นี่อ๋อนี่มีตัดผมนี่อุปกรณ์ทำผมตัดผมแบตเตอเลี่ยนเป่าผม เพียบ โอ้เครื่องคิดเลข โอ้โหนี่ โอ้โหนาฬิกา พลัง อะไรวะเนี่ย โอ้โหนาฬิกานะ <laughs> สุดๆ โอ้อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ช่างนะฮะเป็นสว่านเอ่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเอ่ยมีอีกเยอะ วันนี้ก็นาฬิกานี่ โอ้มันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ตรงนี้นาฬิกานั้นเลยนะ โอ้นาฬิกาเครื่องคิดเลขเครื่องก็มี เครื่องคิดเลขนะโอ้นาฬิกา โอ้นี่สุขาก็มี โอ้อลังการมากนะนาฬิกาเต็มไปหมดเลย นี่นะโอ้โหเยอะจริงๆนี่เป็นเรือนๆก็มีนะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยฮะ ไฟปัดน้ำฝนนะ นี่อันนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์รถนะฮะรถยนต์สีแต้มก็มีนะฮะ สีแต้มนี่นะฮะสีแต้มที่เอาไปแต้มพวกรถเป็นรอยนะฮะไอ้พวกนี้แต้มจักรยานได้ไหมฮะเนี่ย ได้เนาะเนี่ยนะฮะที่เคยแนะนำสมาชิกไปนะฮะว่าจะแต้มจักรยานได้เลยเนี่ย เอาไปแต้มได้เลยนะฮะ แต้มรถยนต์ได้นะฮะเนี่ยถ้าเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยแต้มได้เลยหาเทียบสีมานะฮะ โอ้ นี่ก็เดินรอบๆนอกนี่เป็นซอยเข้าไปอย่างงี้นะซอยเข้าไปอย่างงี้ ซอยเข้าไปอันนี้เดินรอบนอกเนาะ เดี๋ยวผมพาทะลุออกไป นะ นี้พาเดินรอบนอกกันมีรถไฟฟ้าก็มีจักรยานไฟฟ้านะ รอบนอกก็อ่างแล้วนี่อันนี้จักรยานไฟฟ้าพับได้ด้วย โอเคฮะ ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าเนี่ย โอ้นี่นะฮะอันนี้เป็นทางเดินเมนนะ ทางคลองถมเนี่ย นะเนี่ยเดินเข้าไปอย่างเงี้ยนะไปทะลุตรงนู้นได้เลยทะลุข้างหน้า แล้วก็มีเป็นซอยเข้าไปอีกนะฮะเป็นซอยๆเข้าไปอีก เนาะ สายไฟ โอ้โหนี่ท่อหดนะอุปกรณ์ช่างเนี่ยเยอะแยะไปหมด เยอะมากเลย ไฟนะ อันนี้คือ LED นะฮะกำลังนิยมเลยนะติดที่เสาไฟฟ้าเนี่ย700เองนะฮะเนี่ย เป็นโซลาร์เซลล์นะฮะโอ้โหนี่1,000 กว่าบาทเองนะไปติดหน้าบ้านนะ ให้แสงสว่าง โอ้ยนี่ไฟกระพริบ โอ้โหอันนี้คือคลองถมเซ็นเตอร์นะฮะ ก็คือเป็นอาคารที่เรียกกันนะคลองถมคลองถมก็ที่นี่แหละฮะคลองถมนะ คลองถมเซ็นเตอร์นะฮะตึก เครื่องกรองน้ำก็มีนะในเครื่องกรองน้ำ โอ้โหเยอะมาก อ่ะเครื่องออกมาด้านนอกแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นจอรถยนต์นี่ จอติดรถยนต์นะฮะนี่เครื่องเสียงรถยนต์ก็มีนะเนี่ย ฮะ อยู่ดี10 ถึง 6นะฮะดูให้ดีนะดูล็อกให้ดีนะ ว่าถ้าเดินเข้าไปแล้วหลงนะฮะ ต้องจำล็อกอย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลย มาที่นี่จำล็อกอย่างเดียวเลย นะฮะ บางทีมันเยอะเนาะจำไม่ได้นะฮะ โอ้โหนี่ นั้นเลยนะฮะ อย่างนี้ก็ลองเสียงกันมันเลยนะ